บ่นอน
อื
ยังเอาบ่ได้เมียนบ่นอนบ่เด้อ
ม หมองอยู่หมองนอนเจ้าดีบ่นี่นะ
โดย
เอ่
ไปสิตัว
อปู่หยังอีกบ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่ได้ตัวได้กันแท้ๆอันนี้แล้วข้อยก็อยู่นั่นนี่อะไรจะพูดเด้ บ่กินนะบ่สิจับ
อืมลูก
ไปนำไปนำแม่น
ลูกเจ้าบ่
ลูกคนละสี่คนคนหนึ่งนั้นไปนำคนชื่อเล็ก แต่ว่าเขาไปนำพอได้กินได้ยังหั่นเอ้าคอยจ้างล้านเจ็ดผู้ใดอันนี้นะ
อันนี้นะ
แม่นปีกายนี่คอยมาปลุกอยู่คอยอัน เลิกกับผัวแล้วคอยไปหาเงินไปดำนาแซงรับจ้างดำนาแซงถามลูกคนนี้บ่ได้ตัว
ป้าป้ากับผัวเฮ็ดหยังอะน่ะ
ผัวคนนั้นเราติดยา แล้วบ่กุ้มครอบครัวแล้วคอยเลยเลิก
อ๋อโอ
และพอนั้นไปอันเฮ็ดแนวบ่ดีเพียงเลยก็แบบว่าไปบิเที่ยงเอาเงินเลวเอาเงินแล้วเพิ่นบ่ให้อยู่
้ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดกูสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมาพ่อมาเจอกับบ่าวยาวในตอนนี้แล้วพี่น้องเด้อทางบ่าวยาวเองพี่น้องเอ้ยเนาะไล่อ่า อ่าสิเดินทางขึ้นไปทางเซโปนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีมาเห็นเคสเคสหนึงอยู่แปะ อ่าแคมทางกะ มาสะดุดหูสะดุดตาหลายเทื่อแหละพี่น้องเอ้ยว่าสิถามเพิ่นหลายเทื่อแล้วเนาะกะ อ่าท่านมีโอกาสแต่ในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะกะได้ อ่ามากับทางบรีพี่น้องเอ้ยอ่าก็เลยลองอยาก ชวนกันเบิ่งพี่น้องว่า ทางเอื้อยเพิ่นนี่เป็น เพื่อนซานเพิ่นบ่ที่อยู่กระปอกกระแปกอยู่ในเพื่อนซานคือน้อยแท้พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิถามเบิ่งย้อนพี่น้องว่าที่ไปที่มาเป็นแนวใดเพื่อนซานเราแท้บ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าอยู่บ้านใดพี่น้องตอนนี้แต่ฮู้แต่ว่าเลยโรงเรียนขึ้นมากะ อ่าเติบหนึงอยู่พี่น้องเอ้ยไปซะพี่น้องได้ก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะเพิ่นเนาะ ไป พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าทางบ่ยาวเองกะ มาสะดุดหูสุดครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยเออ สบายดีเด้อเด้อ
สวัสดี
สบายดีสบายดีล่ะ
โดย
สบายดีครับ โดย โอ้ อันมีเพมีคนนอนอยู่บ่นี่กะ
บ่มีก็ชุกคอยนอนคำเลยก็ขึ้นไปนอน แม่
อ๋อ เจ้าบ่นอนอยู่นี่นะ
แม่นอนกับลูก
เอาเบิ่งเด้อโทษเด้อ
จอ บ่นอน
อื
ยังเอาบ่ได้เมียนบ่นอนบ่เด้อ
ม หมองอยู่หมองนอนเจ้าดีบ่นี่นะ
โดย
เออ
ไปสิตัวนอนก็นอนนั่นนี่แหละ
เออเออเออนั่งนั่งก็ได้เนาะ
โดย
อันนี้เฮือนเฮือนซานเจ้าบ่นี่นะ
แม่น
เฮือนแท้ๆนี่นะ
โดย
หรือว่าออกมาปลูกอย่างอีบ่แม่นบ่
บ่แม่นบ่ได้ตัวได้กันแท้ๆอันนี้แล้วข้อยก็อยู่นั่นนี่อะไรจะพูดเด้ บ่กินนะนะเพิ่นสิจับ
อืมลูก
กินนะกินนะ
ลูกเจ้าบ่
แม่น ลูกคนละสี่คนคนหนึ่งนั้นไปนำคนชื่อเล็ก แต่ว่าเขาไปนำพอได้กินได้ยังค่ะเด้
อีแม่ลุงติ่ง
พอได้กินข้าวกินน้ำแบบว่าเพิ่นเอาให้ใช่
อืม เอ่ออยู่บ้านยังนี่นะ
บ้านหัวเมืองเมืองอาจจะพังทองแขวงสะหวันนะเขต
บ้านหัวเมือง
แม่
เจ้ารู้จักเขาบ่
บ่ฮู้
อ๋อเมื่อไหร่รู้จักละบ่าวบ่
บ่ฮู้ได้บ่เคยเห็น
อ๋อ
แม่บ่เคยเห็นจักเทื่อ บ่กินบ่กิน
ใช้สับ อ๋อสิว่าอะไรพี่น้องอันดินนี่เป็นดินไผเนี่ย
ดินนั่นดินพอแต่พอแต่แม่คอยพู้นแหละ
อืม
แม่นแม่ก็เสียแล้วพอแล้วไปสู่ลูกหาเมีย
อื
แล้วคอยนั้นเอื้อยน้องแบ่งให้แล้วมาอยู่นี่ปลุกตูบไปก่อนบอกกับลูกนะเฮาบ่มี
ม ในบ้านนี่หยังจะบ่ได้มีเฮือนมีซานบ่
บ่บ่มีได้
อ๋อ
คอยก็ปลุกตูบอันนี้เดิมอันนี้ก็หาเงินเฮ็ดเอื้อนเองได้นะบ้าวคอยจ้างล้านเจ็ดผู้ใดอันนี้นะ
อันนี้นะ
แม่นปีกายนี่คอยมาปลุกอยู่คอยอันเลิกกับผัวแล้วคอยไปหาเงินไปดำนาแซงรับจ้างดำนาแซงถามลูกคอยนี่บ่ได้ตัว
เจ้าซื้อหยัง
คอย ซื้อก้มมะลี
กรมมาดีอ๋ออันโทษอัน
ก้มมะลีแม่น
ป้าป้ากับผัวเฮ็ดหยังอะน่ะ
ผัวคนนั้นเราติดยา แล้วบ่กุ้มครอบครัวแล้วคอยเลยเลิก
อ๋อป้าตะโดนนะบ่
สองปี
พูด
สองปีแหละ
นั่ง
อืมไม่ยังอะไรล่ะอยากได้หยังอะน่ะ
อยู่ดีๆอย่าดื้ออย่าดื้อลูก
อืมบ่เด็กน้อยเข้าโรงเรียนอยู่บ่
บ่ลูกคนนั้นบ่ได้เข้าเข้าเลยออกอันนี้นั่น
เอ้า
บ่มีเงินแล้วก็บ่มีรถเที่ยวพุ่นเข้าเข้าอยู่ที่เนียนใช่พุ่นแล้วบ่มีเงินบ่มีรถเที่ยวคือหมู่แล้วบ่ได้เข้า
อืมให้หยังนี่ล่ะฮะ
อ่า อยากอยากได้หยังบ่ให้บ่ให้
อยากได้หยังอะนะอยากได้ขนมบ่ ฮะ เอ่อ จะจะคนสี่คนบ่ลูกเจ้าน่ะ
แม่นคนหนึ่งน่ะไปนำเขาเจ้าชื่อเล็กแหละลือเคยกันหลายปีแหละเพิ่นแหละว่าว่า
ไปเฮ็ดเวียกนำเพิ่นบ่
แม่นบ่และน้อยนั่นแหละไปซื่อๆนี่แหละ
จักปีน่ะ
แปดปีอันนั้นน่ะไปนำมันแม่ ป้าอันคนหักแพงกันน่ะ
อื
แล้ว
ม
บ่ให้บ่กินบ่กินหั่นน่ะคนสิจับหั่นเอาเลย
ยังบ่ได้ออกนมเนาะ
บ่เนี่ย แล้วเพิ่นแล้วว่าว่าไปบ่ไปนำแม่ป้าว่าไปลิ้นว่าเออเฮาไปสิเมื่อนำเจ้าแม่ป้าแล้วเพิ่นเอาไปนำได้สี่คืนแล้วห้าคืนแล้ว
อื
ห้าคืนมื้อแรงนี่
ม เป็นแม่ฮ้างบ่เจ้าน่ะ
แม่นพอเป็นแม่ฮะ
เอ่อ
อย่าดื้ออย่าดื้อเพิ่นสิจับ
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว กินแล้ว
กินกับหยังน่ะ
กินกับ แกงหน่อไม้นี่แหละเนาะ
เอ่อ
อยู่ดีๆลูกอยู่ดีๆสิจับเพิ่นสิจับ
ได้หน่อไม้มาแกงเนาะ
โดยแกงหน่อไม้ทงมาแล้วมันบ่มีหน่อไม้ใหม่กันยามนั่งดีๆเพิ่นสิจับนะนั่งดีๆลูกล่ะ หยอดแกงลูก
อยากอยากได้หยังอะน่ะ
นั่งดีๆเจ้าอย่าให้มื้อแรกอย่าไปเชื่อขนม
อยากได้หยังขนม
มื้อแรกอย่าไปเชื่อเข้าบ้าน
เออเราไปแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นสิจับหั่นน่ะ
ไปแล้ว
อ่าเพิ่นสิไปป้าละเบ้าแล้วบัดน่ะ
อย่าดื้ออย่าดื้อลูก
เออ
ไปป้า
ซื้อหยังหมูน้อย
ซื้อนางวันเย็ดนะเนี่ย
ๆนางหวานเย็น
โดยอันนี้นะต้นเขา อันนี้จะชื่อบุญทิอันบะท้าวบุญทวีอันนี้
อาบุญทวี
แม่
โอ้มันจะซื้อมันม่วนๆเนาะซื้อลูกเราพี่น้องกันเนาะ
บวนไปนำปันพี่น้องนั่นไปนำแม่หัก ท้าวชายผ้านั่น
อื
โดยโดยเพิ่นสิจับดีนะนะ
ม
อยู่ดีๆ
อืมอืมผัวไปยังก็จะว่านะ
ติดยา
ผัวติดผัวติดยา
แม่นเลยเลิกกันเลย
โอ้ก็เลยป้ากัน
โดยปะกันเลยนี่ ปะกันในช่องปีแล้ว
เอ่อไผจะหาอยู่หากินนะเจ้า
ก็คอยนี่แหละมีคนจ้างคอยไป
ไผจะเอาลูกกับเต้าให้ไปสินะ
กูนี่แหละเอากูใหญ่นี่
อื
กูกกนี่แหละเอาให้เอาเลยเป็นตาน้อยก็ไป
ม
ทำอะไรก็มาหาลูก
อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่โดยโดยอย่าอย่า
อยากอยากไล่ยังผู้น้อยเนี่ย
อยากแอบอยากกินนม <laughs> อยากกินนมบ่กินก็อยากคนสิจับหั่นน่ะ
หื อืมกินนมติ
อืม
อ่าจักปีนะผู้น้อยนะ
สามปีกว่า
ยังบ่ได้ออกแต่นมเนาะ
ยัง
อ่า บัดอันให้หน้าตะกร้าได้ใช่แม่นบ่นี่
สิบไห้เอ้ยน้องเฮ็ดให้เฮ็ดแม่นเอ้ยน้องแยกกันกันสิบไห้เพิ่นปัน
อ๋อ
เขาก็บ่ได้ได้หลายก็อาศัยหน้านี่แหละเฮ็ดหน้าชูลูกกินข้าว
อืมอืม แต่แคมทางใหญ่ได้เลยพี่น้องเลยเนาะเอ่
โดย
อ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่ให้อยู่หน้าเนาะพี่น้องเอ้ยอืมใช้อันบ้านบ้านอยู่บ้านแท้ๆแต่มันอยู่อยู่ทางไหนบ้านนะ
โดย เด้ทางแบงอยู่เด้ใกล้ๆโดยทางแบงจะละม่องนี่เด้ฮะสุคอยน่ะออกมาอยู่น้ำหน้านี่นะ
ทางพี่บ่ อ๋อ
อยู่หันก็บ่มีเฮือนน่ะแหละ แปลว่าน้องอยู่ บ่มีเฮือนแล้วออกมาอยู่น้ำหน้านี่กับบ้านต้นนี้กับบ้านอันเดียวกัน
อื
บ้านทางแบงนี่ก็บ้านเกิดเมือง
ม หือ ใช้ไก่นะ
อันนี้ไปเอาไก่น้อยไป่
เอ อ พากันมาอยู่นี่จักปีแล้วมาอยู่นี่นี่
สองปี
นั่นอยู่ตรงทางไงนะ
แม่นสองปี
เอ่อ
เอามาน้องไปไปละอะ
อ่าไปเด่นก่อนไปลูกไป
เอาน้องไปรีบไปเบิ่งไก่น้อยเด้อ
<laughs> ไปเด่นก่อนไปเด่นก่อน
เออ
น้องกันเนาะเอ่อ
สองปีก่อนออกมาอยู่ทางนี่นะ
แล้วก็ทั้งผัวได้จะได้เพิ่นได้ส่งเงินส่งคำให้ลูกให้เต้าอยู่บ่
บ่บ่ได้เคยส่ง
เพิ่นตอนนี้เพิ่นอยู่ไสตอนนี้
ปี บ้านแม่เพิ่นพุ่นเลย
อ๋อบ้านแม่เพิ่นบ้านไหน
บ้านปงโอนี่ใกล้ๆทางแม่
เลิก
ทางแม่ปงโอนี่เด้ มันซีจะชุนม
อืม เพิ่นเพิ่นสิบ่ให้จะบ่จะบ่จะบ่เพิ่น ออกคลิปนี่เพิ่นเบิ่ง
บ่ได้หายแล้วเนาะหาย
ตั้งแต่เพิ่นเบิ่งคลิปอยู่ได้ซะ
วนบ่เบิ่งดอกเพิ่นบ่มีดอกยาเลยฮู้จักกันเนาะในปากกันเลย
อืมยันว่าเนาะบ่บ่พื้นเพิ่นเนาะ
เลิกกันเลยเออ เออยาเลยหายเพียง
เออ
แนวปะกันเลยเขาเว้าความจริงนี่
อืมๆๆ พี่น้องเอ้ยเนาะอัน พากันนอนนี่หนาวบ่โทษเด้อค่ำคืนเนาะ
หนาวอยู่
เออ เลี้ยงลูกผู้เดียวติเจ้าก็เนาะ
แม่นเลี้ยงลูกผู้เดียว
อืม แต่ว่าซุมเจ้าบ่ได้จักเฮาเนาะ เฮากลายไปกลายมาเฮาก็ว่าอัน
โอ้ย โยไปสิฮู้เนาะขี่รถใหญ่
เฮือนคนบ่นี่ว่า
เออ
บ่แม่นนาติ นานี่บ่แม่นเนาะ
ฮะ เพียงก็
นานี่บ่แม่นเนาะนาเถียงนานี่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นเฮือนเลยแล้วก่อนนะ
เป็นทั้งเฮือนเป็นทั้งเถียงนะเราว่าไงกันเนาะ
แม่นเที่ยงหน้าเฮือนอยู่เลยแล้วนะ
อื ม
บ่ดื้อบ่ดื้อ
อืมอืมอืม ลูกก็กำลังดื้อกำลังกินเนาะ
แม่น
กำลังอยากกินนะพี่น้องเลย
อืม
เอาว่าไก่
เออสิขายไก่ข่อยบ่
เอาไก่บ่
<laughs> ไก่มันไม่ไก่มันคือหัวล้านนะบ่
ไก่บ่ หัวโลนไก่ข้อหลอด
อ๋อแนวมันบ่
แม่นคอมันข้อหลอดมันก็ข้อหลอด
อืม
เป็นข้อ
โอ้ไก่ถนนหนทางพี่น้องกันเนาะ
เออไก่พอนี้แล้วขึ้นทาง
เออว่าใกล้ถนนหนทางไปดอก
แม่น
ได้ง่ายก็มีแต่เจ้าได้หาซื้อกินดิ
นี่จะคอยแล้วหาชูลูกกิน
อื
เขาบอกเอามันนั่นมันน้อยไปหลักจ้างในใช่เขาเขาเอายังน้อยอยู่เขาว่า
ม บ่น้อยโพด
แม่นห้ากับสิบสี่ปีนะ
สิบสี่บ่ผู้นี้นะอ
แม่นื
ม
ยังน้อย
ไปตัดอันอันมารับจ้าง ตัดอ้อยพี่เล่มือไทยนะ
โอ้ยมันละพันหาก็ได้มือหนึ่งแสนไปคอยไป
อื ม
บ่ได้ไล่ดอก
อืมอืม
ได้ร้อยหมัดก็ได้แสนห้าอันนี้บางเทื่อมันก็บ่ฮอดร้อย
อื
โอ้ยมันบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดลูกบ่
ม
เทื่อก็ได้เจ็ดแปดสิบคันไปแต่เช้าก็ได้ร้อย
ได้
มันก็บ่ได้ได้กูมือคันมือได้เมื่อยก็บ่ได้
โอ
ตัดเอาไอ้ก็ได้
้ บัดผ้าห่มเสื้อผ้าหน้าเพผ้ากันน้ำมาได้ใช่สะ
ฮะ
ผ้าห่มนะ
เอาห่มผ้าหน้าแพร่ชุกข่อยเอามาเปลี่ยนเอานะ
อืม
เรียกมาได้ใหญ่เลย เวียดผ้าเปลี่ยนเลยเปลี่ยน <laughs> เอามาเปลี่ยนผ้าห่ม
เอายังเปลี่ยนนะ เอามาเปลี่ยนผ้าห่ม <laughs> เออ
แม่น
ไก่
เอ้า
<laughs> ขายบ่ไก่โลนึงอย่าดื้ออย่าดื้อ
ขายโตเท่าไหร่นะ
<laughs>
แล้วจะขายโตเท่าไหร่
ขายตัวเท่าได้บ่
ฮะ
ห้าโล
ห้าร้อย
ห้าร้อยดิ
ไม่ใช่ว่า
เออ
อย่าดื้ออย่าดื้อ
เอาบอกไก่ด้วย ไม่เตะได้ที่
ผ้าห่มผ้าแพรกาเปลี่ยนเอาเนาะเอาไก่เอากาเปลี่ยนเอาพี่น้องกัน
เอา เอาเอาไก่เอามาเปลี่ยน
อืม
อย่าดื้ออย่า
นี่แหละพี่น้องกันรอบๆเพื่อนซ่านเล่ากาเอ่อประมาณนี้แหละเนาะ
เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยว
นี่แหละมองหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ
มัม
ไปดูปะ อันนี้มอง หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วพี่น้องเลย โอ้เป็น กระตุบกระตูบเนาะพี่น้องเนาะเออ ปกลาเห็นยังไงซอยเมแต่ละมือนะฮะ ตักน้ำไปตักอยู่เทน่ะ อยู่หนองผู้ โอ้
ตักน้ำน้องบ่ได้มีน้ำใช้
อืมบ่ได้มีน้ำบ่น้ำก๊อกน้ำแก๊กบ่ได้มีบ่
บ่ เนี่ยพูนตักน้ำน้องผู้ใดใกล้ผู้ใดเห็นกงวิ
อันมันบ่
แม่นตักหางกะยานี่กับลูกพากันไปหาเป้า
อ๋อ น้ำกินนะจ๊ะ
น้ำกินนั่นชื่อ
อืมแต่น้ำใส่ตักเอาเนาะ
ขอยชื่อเอา แม่นนั่นได้รอดใช้ในหัวนะ
บ่ตักน้ำมาบ่ตักน้ำอย่างไรนี่พี่น้องเนาะน้ำมาเข้ากันนี่ได้นี่เหรอวะ
แม่น แม่นเอาน้ำอันนี้เลยมาเขามันใช่
เออ
ตักมาซักเครื่องคันนี้ยังบ่ได้ซักหากระเส
โอ้คือบ่ซักไอ้พุ่นเลย
บ่ได้ซักแล้วมันน่ะนะ
น้องเฮาบ่คือน้องเพิ่น
น้องเพิ่นบ่แม่นน้องเองนะขอใช้น้ำเพิ่นแล้วไปถามเอา
อืม
ขอใช้น้ำไทบ้านนี่แหละ
โอ้น้ำในบ่มีเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นว่าสิใช้น้ำเพื่อนตัวนี้เพิ่นมาไปเฮ็ดเพิ่นว่าน้ำเพิ่นบ่หลายแล้วก็ยา
เออ
และบ่ได้ บ่ได้เอาน้ำเพิ่นมีแต่ไปตักเอาเอง ตักเอาน้องพุ่น
เออๆๆ
เพิ่นว่าว่าน้ำเพิ่นบ่แห้งเพิ่นว่าแล้วก็เลยตักเอาเป็นน้อง
เจ้าเลี้ยงไก่จักโตน่ะเอ้ย
ไก่นะ
โอ้
สามสี่สิบโตนี่แหละมันไปหากิน้
โอ
แต่กี้ก็จ้ามแม่แต่กี้ก็จ้ามแม่นั่นแหละ
ธรรมดาเด้เนาะ เอ่อ
บาดนี่แหละมันออกแม่แม่ลูกเลยจ้ามสี่สิบนี่แหละบัดบ่มีก็ขากิน
<laughs> เอาเป็นเรื่องปกติเนาะ
<laughs> แม่นเลี้ยงประจำบ่ได้
เออ มีไข่มดแดงแล้วบ่เอ้ย
มีอยู่ได้คอยไปทางมือชื่นนี่ได้หลายอยู่
โอ้พี่น้องเอ้ยเรามา
อยากกินกาแฟเหรอ
อืมนี่เลย
ว่าอยากกินกาแฟสั่งเดี๋ยวสิสั่งให้มื้อน่ะ
โอ้คักแล้วซะเนาะ
โดยอันนี้นะกระตาเป้าเขาบ่ได้ไป
บ่ได้ทางไปขายบ่
ทางคือกันคำยังบ่ไข่เตย
อืมยังบ่หลายเนาะ
แม่ แม่นยังบ่ไข่
เออๆๆพี่น้องเอ้ย
ไปมื้อน่ะได้ถ้วยน้อยเดี๋ยวพอได้อันสู่ลูกกิน
เออ
อันนี้อันนั้นก็แม่นและไก่
อืมๆๆโอ้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ยเนาะเราก็
แม่น
แต่ว่าทั้งลูกทั้งพ่อทั้งผู้เป็นผัวนี่มันเลิกลากันน่ะเนาะ เพราะว่าอยู่นำกันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ด้วยความที่พ่อเล่นยาเนาะพี่น้องเอ้ย เออ ผู้ผู้หญิงน่ะมีผู้เดียวนะบ่เอ้ย
โดย
อ๋อยังยังมียังบ่มีแบบว่าคนใช้การใช้งานได้เนาะลูกเราก็เนาะ
แม่นมีแต่กินน้ำเลย มีแต่กินชอย
อืม มีแต่ยังผู้ดีสอเนาะ
แม่นผู้นี้แหละยังชอยแม่ได้ตักน้ำได้ตักชอย
เออ
แต่กินทุกอย่างนี่ก็ไม่
มัน บ้านน่ะมันสิอยู่ในพุ่นอีกบ่บ้านเจ้าน่ะหรือว่าอยู่ติดติดแคบทางทางเลยบ้านได้ดีนะ
อันนี้แหละบ้านตักแบกอันนี้แหละหันทุกคนน่ะอยู่น้ำหน้านี่เออบ่มีเอื้อนในบ้านบ่มีดินพ่อแม่
อืม
อันดินนั้นพอแต่พอเฒ่าไม่เฒ่านั่นอันนี้นั่นอยู่หน้านี่เลย
อืมๆ โอ้
แม่นพอเฒ่าไม่เฒ่าน่ะเชียร์แล้วเลยแม่
อยู่มานี่สองปีว่าจะอยู่นี่นะแต่กี้แต่ก่อนเจะไปอยู่ไสนะ
แม่น แต่คอยอยู่น้ำพออันพัวคอยอยู่บ้านพงโฮงพอแต่ก่อน
แล้วก็มาอยู่หุ่นนำ
อ๋อ
แล้วก็ลงไปอยู่ลุมนั่นแต่กี้หันในบ่อนั้นเป็นวางนะ
ตัวพวกวิ่ง
เออ
แล้วไปปุ๊บอยู่หันมันใกล้เนาะได้ปีหนึ่งนั่นปีที่สามแล้วมาอยู่นั่นนี่อยู่ในบ้านตั้งแต่กูไปอยู่น้ำพัวบ้านนั้น พงโฮนั่นแหละได้สิบสองปี
อืม
แล้วบ้านนี้แหละ มาอยู่บ้านก็แล้วเพิ่นบ่บ่กุบบ่ก้างเพียงแล้วก็เห็นเพิ่นเฮ็ดไปสิแนวบ่ดีแล้วก็กลับบ้าน แม่ตะกี้น่ะไปอยู่น้ำพัว
ยากแล้วเนาะคำเลยติดตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
แม่ ว่านี่คอยเลยคิดว่าเอ้ยเอาไปกันยังว่าเองหาให้กินกับทั้งลูกทั้งผัวกับเองกัน ยาแล้ววะ อยู่ผู้เดียวดีกว่าว่าคิดนั่นเอาอยู่กับลูกและยาแล้ว
อืม
แล้วก็เลิกกัน
โดยโดยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะสู้ๆนะเฮาก็เข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเลยเนาะเพราะว่าอยากรู้อยากเห็นนะพี่น้องกันเนาะ
โดย
ก็สะดุดตาหลายเทื่ออะไรว่าเป็นเฮือนหรือเป็นนาบ่พี่น้องเนาะเป็นเถียงไร่เถียงนาแล้วเลี้ยงไก่เลี้ยงกายซื่อบ่ว่าซั่นเนาะ อ่าเราว่าเฮือนพี่น้องเนาะ
บอนอยู่อะไรนี่แหละ
อืมมองอยู่มองนอนมองเข้าดีเนาะ
คัน แม่น คันมีอยู่ได้สิบ่อยากเห็นเนาะ
อืม โดย
มันบ่มีแล้วจังอยู่ไปก่อนแล้วว่าน้ำลูกเป็นได้ก็อดอยู่เด้ออยู่โตกับแม่บ่มีบ่ชุมเจ้าใหญ่แล้วจังไปหาข้อยว่า
อื ม
หาบ่มีเห็นได้อยู่ไปนี่แหละเว้าน้ำลูก
ลูกก็กำลังดื้อเนาะกำลังอยากพี่น้องเนาะ
แม่น
กำลังอยากกำลังดื้อ
เว้าบ่จักยาบ่จักเจ้า
อื
ลูกนะ
ม
ไปไป
บัดเจ้าไปตลาดตะลี่ไปได้ซะ
ลัดรถสายทางนี่แหละ
ไปโรงเรียนเพื่อนเนาะอ๋อไม่รู้ฮะ
แม่นตลาดดงเห็น หานเพิ่นสิจับหาบ่ไปไกลเพิ่นนะ
เออบ่ได้ย่านเลยเนาะลูกเรา
เออบ่ บ่ได้ย้านคน
อืม
ไปพาน้องไปนี่ล่ะพุ่นอยู่ไปจับเอาไก่น้อยบ่ไป
บ่ได้ย่านครับพี่น้องเนาะ
เราจะไปเบิ่งดูเพิ่นสิจับหาว่า
เออ
ว่า ขึ้นเสีย
พูดพูดไปไปเบิ่งไปจับเอาไก่น้อยหาบ่ไป ไป
อันนี้ฮอดฮอดฮอดบัตรนั่นเหรอบ่ไกลแล้วบ่
วันเนี้ย
บัตรมหาโชคไกลแล้วบ่
ใกล้แล้วพุ่นวัดมหาโชคในบ้านพงโฮ
อ๋อไกลมา อ๋อ
บ้านโชคไซ
อืม
ชื่อวัดมหาโชคและบ้านโชคไซ
อืม
มีเลี้ยงเข้าไปในป่าแล้วมันจะมีหุพญานาคขึ้น
มีรูปพญานาค
โอ้โดยโดย
แล้วก็มีร่างเวสสุวรรณเลย
อยู่เบื้องขวามือแล้วขึ้นมัน
อืม ผู้อยู่แล้วมาเอาขี้ดำท่านท่านได้ฮอดแล้วนะฮอดแล้วติ
ใกล้แล้ว
อ๋อไกลแล้วบ่อืม
แมน
ไม่ใช่
อันนี้ก็วัดยักษ์แก้ว
โอ้
เกือบใกล้มาหัวเมือง
โอ้มองหนึ่ง มองหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วก็คักก็ดีเนาะพี่น้องเลย
ไป บอลหนึ่งตอนนะ
อืม มองหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแล้วพี่น้องเลยเนาะ อยู่อยู่มานี่ อ่าสองปีแล้วประธานเนาะ ไผไผใหญ่อีกบ่นี่เจ้าว่าไผนี่ เจ้าไผเป็นบ่ ลองดูฮะ โอ้
ต่อเอาใหม่ลูกตัดต่อเอาใหม่
อืมไผใหญ่ก็เป็นเนาะ
เป็น
ชื่อยังนะหมอนี่นะลืมละ
ท้าวพุทธวี
บุญทวีจักปีละสิบสี่
สิบสี่ปีครึ่ง้
โอ
โอ้ย
ไผใหญ่ก็เป็น ไผขายบ่
ฮะ
ไผขายบ่
ไพ่มุกเฮือนนี่แหละเด็กบอดบ่มี
อ๋อ
บ่ได้ไพ่คายเลยไพ่ใส่เฮือนเอง
ใช่ใช่หม่องนี่แหละเนาะ
แม่นบ่มีแนวมุงแล้วก็มันหัวใจแล้วก็จำเป็นหาเกี่ยวหญ้ากับลูกื
อ ม
มุง
อืม
ดึงแห้งๆเออ
โอ้เราก็ไผเป็นได้พี่น้องเนาะ แล้วหญ้ามาได้ใช้นี่นะ
ไปเกี่ยวเองและเกี่ยวน้ำชวนอ้อยคอเพิ่น
อ๋อ
ใส่ตรงมือไหมลูกสิบบาทมือ
อืม
คอน้ำผีน้ำเนาะ
พอได้แต่ผู้นี้แหล้วเนาะพอได้ซอยจับซอยบายเนาะ
คอน้ำแถวบ้าน แม่น
เอ
เศร้าเนี่ยเพิ่นก็ไพ่ในช่องไพ่หั่นนี่
อ อืมเพิ่นว่าน่ะ <laughs> ผู้น้อยสองคนนั้นยังบ่จักหยังดอกผู้นั้นเนาะ ผู้นี้อยากทำบายแน่พี่น้องเอ้ยพอรู้เรื่องอยู่ เอ่อ รถถีบมันหยังเจ้าก็บ่ได้มีบ่บักล่ะ
บ่มี
เอ้าเจ้าไปฉันไปนี่เจ้าย่างอะบ่
โดย
เออ จ้าจ้า ต้องใส่น้ำนะบ่เอ้ย
โดยใส่น้ำบ่ให้มัน
อืม
บ่ให้มันหัก
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะทางอัน อ่าบ่าวยาวกลับมาสะดุดหูสะดุดตากับเพื่อนซ่านหลังหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เอ่อบักหล่านี่บ่เคยเห็นระเบ้าเนาะ
บ่จื่อ
เราว่าจอดรถทำบิดเดี๋ยวคือเจ้าอันจักระเบ้าได้ซะ
เฮาคิดว่าแม่สุภาพบดี
ฮะ
เฮาคิดว่าแม่สุภาพบดี
ไผมีคนรู้จักบ่
โดยอยู่โรงงานน้ำตาล
อ๋อ อ๋อ เพิ่นมาหยังอะน่ะ
เฮาตะกี้เฮาเฮาไปบวชแล้วเพิ่นอันน่ะซื้อเครื่องให้
อ๋อเจ้าเคยไปบวชแล้วเพิ่นซื้อเครื่องให้
โดย
โดย เคยไปบวชอยู่วัดมหาโชค
เคยบ่
เคย
ผู้นี้นะ
โดยเคยเพิ่นนั้นเคยอันซื้อเครื่องนุ่งพี่สั่งให้แน่อยู่แนวกินวันสิ้นน่ะทุกสิ้นคันเพิ่นออกมาน่ะ
โอ
ยาแม่สุภาวดีในโรงงานน้ำตาลนี่ได้
้ อ่า
เพิ่นยืนจัดบางเทื่อก็กุ้ง ลูกซีนเมื่อกี้นี่วางปีใหม่นี่เพิ่นก็ซื้อมาฝาก
อืมเพราะว่า
สามสี่ธงพอแล้วเพิ่น
เพราะว่าตอนตอนมาจอดตะบิดทำบ่อนี่เมื่อ
ออกมา
เพิ่นดีใจนะพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นเนาะเอ่อ
โดย เพิ่นว่ายาแม่สุภาวดี
อ๋อ
<laughs> แนวเคยเห็นแต่เพิ่นน่ะเนาะ
โดยโดย
แล้วเพิ่นนั้นมาจอดรถแล้วเพิ่น เปิดแวนออกมาแล้วเพิ่นก็ว่ามาเอาแนวกินได้ลูกเพิ่นว่าเพิ่นเคย้เด้แม่นมื้อนี้นะวันสิ้นนี่นะเพิ่นบ่ว่างคันว่างน่ะออกมานั้นได้ทั้งเงินได้ทั้งแนวกิน
โอ เออ
เพิ่นให้ก็บ่หลายเทื่อละแสน
ว่าง่ายๆก็คือว่า
เพิ่นเคยยืน
เพิ่นยืนเนาะเนาะพี่น้องเอ้ยเออ
แม่นเพิ่นเคยเพิ่นเฮ็ดถูกแล้วเพิ่นก็ว่ายืน เพิ่นเคยหักแพงกับผู้นี้เด้อยู่วัดพุ่น
อื มอืมอืม
อยู่วัดก็คือกันได้เครื่องหนึงเมียก็ชื่อให้ ถ้ามีก็เป็นสั่งก็ได้บวชโน่นอะไรแล้วเพิ่นให้บวช
โอ
และพอนั้นไปอันเฮ็ดแนวบ่ดีเพียงเลยก็แบบว่าไปบิเที่ยงเอาเงินเลวเอาเงินแล้วเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วก็มา
้ อ่าก็บ่ได้ยืนเอาเงินมายืนลูกยืนเต้าติ
โดนปีหนึ่งให้ดอกแสนหนึ่งแสนกว่า
เออ
ปีละเทื่อ
แต่สิกลับไปหาเพิ่นอยู่บ่เจ้า
บ่นะบ่เอา
<laughs>
ยาแล้วบ่เอาเลย
เออ
คันให้เอาคืนเลยอยู่กับลูกดีกว่า
<laughs> โดยโดยน้ำในก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย
โดย
เจ้าก็บ่เคยบ่เคยได้ยินชื่อยินเสียงเฮาติ
บ่บ่เคยได้ยินแต่คนอื่นน่ะเขาว่าว่าเขาบ่ได้ อันบ่ได้เบอร์ชุมเจ้าน่ะบ่ได้เบอร์ผู้ใดมาบ่ได้ไม่มีผู้ใดมาสัมภาษณ์บ่เขาถามข่อยบ่เขาว่าข่อยบ่จักเขาว่า
อื ม
หลานข่อยน่ะหลานชายน่ะ ลูกพี่น้องอยู่บ้านพ้นบกแต่แต่อยู่บ้านเก่าพอเขาน่ะแล้วอยู่ไทยพู้นแล้วเราว่าว่าสิให้เมียเราน่ะมาสัมภาษณ์ข่อยแล้วบ่เห็นมาเลยแม่น
อ๋อ โดย อ๋อเฮาชื่อบ่าวยาวเด้อ
เออบ่เนี่ย
ชื่อบ่าวยาวยินดีที่รู้จักกันเด้อ
โดย
<laughs> บ่าวยาวเฮาน่ะเนาะ
บ่เนี่ย
เออๆโดยโดยเออผู้ใดเฮาสิเดินทางขึ้นไปเซโปน สิขึ้นเมื่อเซโปนแล้วก็พอดีมาเห็นก็ว่าสิถามเบิ่งหลายเทื่อหลายเอ้ย
โดย
แต่ก็บ่บ่บ่มีโอกาสนะเนาะ เออ พี่น้องเอ้ยเนาะ
ต้องหากันถือโทรศัพท์ได้โทรศัพท์เสียวันนี้
อันไหนลูก
โทรศัพท์เขาซื้อ
กี้ในโทรศัพท์เพิ่นน่ะมีแต่ว่าโทรศัพท์น่ะเขาลักเอาแล้วเสียไปสาวอยู่เฮือนเพิ่นบ่มีบ่อนสาก
อื ม
แล้วเพิ่นเอาจะไปเอา
อยากไปเอาแล้วก็ไปสาวอยู่เฮือนเขาแล้วผู้ใหญ่บ่อยู่เลยเสีย
อ๋อ
โทรศัพท์น่ะมัน แต่ก็เลยบ่มีโทรศัพท์
<laughs> โดยโดย
หาเงินก็บ่ได้ไปสิแล้วบ่ได้เฮ็ดเวียกเวียง
เออ
ตัดอ้อยก็บ่ได้ตัดเขาเอาแต่เด็กเด้
ภาษามีแต่เฮาสิออกเดินทางป้ายเลยเด้อ
โดย
แต่ว่าเฮาสิเอาเงินให้พอได้ซื้อปลาแดกแป้งนัวก่อนเอา
โดยโดย
บักหล่าเอาดูอ่ะ
นบเอาได้ไหมลูกขอบใจเด้อ
เออโดยโดยโดยขอบใจขอบใจเนาะ
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้ร่ำให้รวย
อืมเฮาก็บ่มีเฮาก็ต้มขนมมาฝากครับ
โดย
มีรอบรอบหน้ารอบในเด้อ
โดย
อาสิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่ได้ซื้อขนมมาให้เด้อ
โดย
ป้าจะกลับป้าก่อนเลยเด้อสู้ๆเด้อ
โดยโดย
โดยสบายดีเด้อโดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เอาซะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเราเบิ่งรอบๆเพื่อนซ่านเราก่อนจักเล็กจักหน่อยเนาะ <coughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อนซ่านเรากะโอ้ถือว่าสุดอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเราก็ <coughs> น่าจะเป็นเป็นคนสู่ชีวิตพอสมควรพี่น้องอันนี้ก็เป็นหลังคาพี่น้องเพิ่นกำลังกันมาไผหญ้า อ่า สิใส่เนาะ โอ้ เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเจอกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยถ้าจะคิดจากซอยก็ติดต่อสอบถามทางหมอยาวมาได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะขอบคุณกับคุณหลายๆอยู่ดีมีแห้งเบิดสู่ทุกคน พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ